ฐานอะไรคืนวัดด้วยอะไรด้วย เพราะมันต้องมีการตรวจสอบคืนทรัพย์สมบัติของวัด ก็ให้โอกาสในเมื่อในเมื่อ
เอ่อสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะหรือว่าน้องนงที่สนใจด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียนจบครับ backline นี่มีปัญหาเนาะเป็นน้ำฟ้าลงหรือว่าผ้าผ่าเนาะแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้คือมันบ่มีภาคไฟ switching ให้ในบอร์ดตัวนี้นี่ switching มีปัญหาเนาะคือมันแตกกันแล้วผ่าผ่าแตกตัวนี้แล้วก็แตกตัวนี้เนาะแต่ว่าข้าพเจ้ากันเนาะอุปกรณ์ที่เสียเกิดจากการผ่าผ่ามีตัวนี้ระเบิดเนาะแตกใหม่แล้วก็ ไอ ซี สิบของมันนี้ก็เสียอีกเนาะอ่าเฟสครับ backline ก็แตกเนาะสรุปว่าแต่ switching ลงมาจนฮอดพี่นี่เสียหายหมดเนาะที่ว่ามันขับ backline และ switching คือบอร์ดตัวนี้ข้าพเจ้าเอามาทดสอบเบิ่งคือว่าผ่านได้ห้าสิบแผ่นนี่แต่ว่าเอามาเบิ่งในวงจรมันจังสิเข้าใจว่ามันเป็นจังไดเงื่อนไขของมันอยู่เดียวกันเนาะหาว่าถือว่าเป็น schematic ที่ข้าพเจ้าเว้าผ่านมาเนาะในที่เห็นอยู่นี้นี่แม่นเบอร์ของบอร์ดเนาะเบอร์ของแผ่นบอร์ด T T V S เนาะ T ห้าเก้า B P แปดหนึ่งแปดแล้วแต่แต่ว่าเฮาสำคัญเฮาสังเกตตัวนี้เนาะคร่าวๆไปพอเป็นแนวทางนี่คือวงจรครบวงจรของภาคแบ่งไฟ ดี ซี เนาะจากสองร้อยยี่สิบเข้ามาแล้วมันก็มี ไอ ซี สั่งพันแล้วก็มีเอ่อเฟส MOSFET อยู่นี่มันมีปัญหาอยู่นี่แหละแต่ข้าพเจ้าซ่อมขึ้นก็ได้อยู่มันต้องใช้เวลาเนาะใช้ละเอียดละอออันนี้เอามาเล่าคร่าวๆตัวนี้มันจะมีไฟออกไปเบี่ยงเวลา backline เนาะแต่ก็จำนวนยี่สิบสี่โวลต์นี่แหละแล้วก็สิบสองโวลต์ผ่านไดโอดตัวนี้มาอันนี้คือวงจร rectify มันเนาะที่แบ่งไฟไปเลี้ยงวงจร ตัวนี้แมนวงจร backline เนาะที่ข้าพเจ้าว่าว่า ไอ ซี ระเบิดมันผ่าแล้วมีตัวนี้เสียอ่า ไอ ซี พันนี้แตกแล้วก็เฟสแตกเนาะตัวนี้ก็เฟสแตกคือกันในการผ่าผ่าที่ว่าเสียหายหมดที่ข้าพเจ้าได้อธิบายไปในวิดีโอผ่านมาเมื่อกี้นี้เนาะนี่เฮามาเบิ่งอันนี้เป็นวงจรโครงสร้างของมันไกลๆเป็นอันนี้นี่เป็นโครงสร้างของมันเนาะโครงสร้างของภาคเอ่อแบ่งไฟออกไปแล้วก็ตัวนี้อีกตัวนี้แม่นวงจร backline เนาะวงจร backline มันอืมนี่กล้องก็บ่ค่อยมีหอบ่ได้ขออภัยเนาะอ่ามันก็บ่อยากชัดปานใดอันนี้แม่นให้เบิ่งเป็นคร่าวๆแนวทางสำหรับมือใหม่แล้วเฮามาเบิ่งในตัววงจรเองแตกเบิดเนาะ อ่า ไอ ซี ตัวนี้ก็แตกเนาะ ไอ ซี ตัวนี้ก็แตกเนาะ ไอ ซี ตัวข้าพเจ้าว่าว่าอยู่ภาคไฟ แล้วก็เฟสตัวนี้ก็แตก เฟสตัวนี้ก็แตก นี่ก็แตกเนาะ เสียหายทั้งหมดนั่นแหละ อ่าหลังจากเราประกอบเสร็จแล้วเนาะ อ่าเอาบอร์ดตัวนี้มาประกอบใส่นี่เพราะว่าตัวนี้เขาใส่ไฟเลี้ยงอยู่นี่หมดเนาะไฟสองร้อยยี่สิบไฟบ้านเขาอยู่นี่ แล้วก็ออกอยู่นี่สิบสองโวลต์เนาะ สิบสองโวลต์ตัวนี้มาต่อ อ่าอยู่หัวไดโอดตัวนี้เนาะเฮ็ดจั่งใดเราจึงสิรู้ว่า เป็นเป็นไฟบวกอยู่นี่สำหรับมือใหม่นะ ข้าพเจ้าจะโมงมิเตอร์วัดจากขาทรานซิสเตอร์สามขาอยู่นี่เนาะอยู่จุด standby นี่เนาะให้มันดังตืดๆเนาะ ก็ใส่กาวลงหลังจากนั้นเราก็จำอยู่หัวไดโอดตัวนี้เนาะ มาหาแถวขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้แหละ อ่า อันนี้ตัวนี้เนาะอยู่นี่เนาะอยู่อยู่ขาจุดนี้แหละ อ่าบังบ่เนาะ สิบัง อ่าจำหาอยู่นี่ในหัวไดโอด นี่มันจะเป็นสายเดียวกันเนาะ อ่ามันเป็นสายสิบสองโวลต์ไฟสิบสองโวลต์มาหอดนี้ตีน ตีนทรานซิสเตอร์ตัวนี้เนาะ สามขาอยู่นี่แล้วหัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ตัว standby มันมันเข้ามานี้ เนาะดังนั้นได้แล้วฮู้แล้วว่า สลับมือใหม่แม่น เฮาบ่ได้ใช้ตัวนี้เนาะเฮาใส่ภาคไฟจากนี่เลย สิบสองโวลต์เข้านี้เอาไปเลยเนาะสำหรับภาค backlight เฮาก็เอาอยู่พี่เลยเนาะมันมีอยู่พี่แล้ว backlight output อยู่พี่นี่นี่นี่ ต่อตัวนี้ก็ได้ต่อตัวนี้ก็ได้เนาะ ทดสอบ ทดสอบเบิ่งว่าไฟจะเข้ามาบ่เนาะ อ่า พี่น้องสังเกตตัวนี้เนาะ ในปล่องตัวนี้ถ้ามีไฟ แอล อี ดี แสดงว่ามันเข้าเนาะ ลุ้นนำกันเนาะ เสียบเบิ่ง สังเกตเนาะ มาแล้วเนาะ แอล อี ดี มาแล้ว คือว่ามาแล้วนี่ เป็นไฟสีแดงแต่ว่า standby ก็มาแล้ว เนาะ ข้าพเจ้าจะกดตัวนี้ นี่ เป็นสีฟ้าที่ว่าเครื่องทำงานเนาะ ได้แล้ว เอ่อจะในภาพมาเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าบ่ทันได้หงาย
นั้นมาคืนภายในหนึ่งอาทิตย์ได้ยังไงอ่ะ
มาแล้วเนาะ แต่ว่าการประกอบโครงสร้างมันก็สิมีเท่านี้เนาะ อ่าแต่ต้นจนปลายจนสุดที่ข้าพเจ้านำตัวนี้มาใช้แต่ว่าเครื่องนี้ยังห้าสิบ ห้าสิบเคยๆเว้าแน่น่ะเนาะ ก็ถือว่าโอเคบ่ได้เปลี่ยนบอร์ดใหม่เบิดคันเปลี่ยนเบิดก็ได้อยู่แต่ว่าราคามันก็เพิ่มขึ้นเนาะเปลี่ยนออกทั้งสุดเลย ตัวนี้เอาราคาย่อมเยาเป็นกันเองเนาะโอเค ไปเฮามาวัดเบิ่งไฟมันเนาะ
แล้วทำไมต้องให้ผมเลือกเองด้วยครับ
อาจจะวัดเอาตัวนี้จ้ำโตมัน
แกจะได้รู้นะว่าแก
ได้ไฟ สิบสอง โวลต์จุดสามเนาะ สามสิบเอ็ด แล้วก็มาวัดไฟอันนี้ ไฟเอาตัวนี้เนาะ ได้ สามสิบหก โวลต์ สามสิบห้า โวลต์จุดเก้าเนาะ
เฮ้ยเจ้าเด็ก
ถือว่าไฟออกเอาพุตมันตัวนี้
แกเปิดดูบ้างหรือยังเนี่ย จะได้เรียกเขามาสัมภาษณ์
ตัวนี้ไฟเลี้ยงวงจรนะ
ถ้างั้น
ตัวนี้มีไฟห้าโวลต์นำอีก
เลยแล้วกันนะครับ
เลือกดีๆนะ
ถือว่าปกติเนาะถือว่ามาฮอดนี่ก็จบคลิปเฮา
ครับ
พากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
หมู่ญาติกับแก่ผู้คนแลเขียวตระ